วันนี้มางานของโครงการมูลนิธิ Oxfam นะครับ I Care Change for the Better นะครับก็จริงแล้วเป็น ต้องเรียกว่าเป็นโครงการมูลนิธิ เพราะว่าเขาเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือนะครับผมผู้ที่ ยากไร้ผู้ที่ประสบปัญหานะครับผมในเรื่องของเศรษฐกิจหรือสภาวะแวดล้อมต่างๆ มานานละนะครับผมด้วยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่อังกฤษเมื่อสัก75 ปีที่แล้ว เป็นจุดที่ก่อตั้งโครงการนี้หรือว่ามูลนิธินี้ขึ้นมานะครับจนทุกวันนี้มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่อยๆช่วยเหลือนะฮะพี่น้องชาวไทยไปเรื่อยๆมาประมาณ 14 ปีแล้ว นะครับวันนี้ของผมที่มาก็จะโฟกัสบนเรื่องของ ชาวประมงนะครับเป็นชาวบ้านที่หาปลาต้องเรียกแบบนี้นะครับผมซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเจอ เรื่องของอุตสาหกรรมนะครับผมของเรื่องนายทุนที่เข้ามา ทำให้บางครั้งเหมือน คือ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบว่าไม่สามารถ ทำมาหากินหรือว่ามาช่วยเหลือดูแล ครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยในหลายทิศทาง ซึ่งบางทีเขาอาจจะคิดว่ามันหมดหนทางแต่จริงแล้วคือ ผมว่าทุกอย่างมันแบ่งกันอยู่ได้นะแล้วแบบว่าเรามันก็คือพูดง่ายๆคือเราเขามีความรู้เขามีอาวุธของเขาอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นภูมิปัญญาที่เขาถูกสอนมาจากบรรพบุรุษนะฮะจากรุ่นต่อรุ่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นในเรื่องการแบบว่าหาปลาตกปลาอุปกรณ์ที่ใช้ ในการหากับชนิดของ สัตว์ที่อยู่ใต้น้ำที่ นะฮะในปริมาณที่พอดี ที่พอที่ไม่ได้แบบว่าทำลายแบบว่า พวกสัตว์พวกนี้เกินไปหรือทำให้เขาสูญพันธุ์หรือแม้แต่ปูไข่ที่ก็ต้องรอให้ปูดีดไข่ก่อน ถึงค่อยแบบว่าจับเข้ามาได้ เพราะไม่งั้นมันก็จะไม่มีไข่ที่ ไปเพาะพันธุ์โดยธรรมชาติอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็เหมือนไปให้ความรู้เขาไปต่อยอดให้เขาไปทำให้เขารู้จักวิธีการนำสิ่งที่ดีที่เขาหามาได้ที่มันไม่มีทั้งสารกันบูดไม่มีทั้งสารแบบว่าถนอม แต่จะเป็นการถนอมอาหาร หรือจะเป็นของสด ก็ด้วยระบบธรรมชาติที่เป็นสิ่งที่เขาแบบว่าเรียนรู้มาที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแต่ละบ้านเขาจะมีกลเม็ดของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไป ฟังเขา แล้วก็ใช้จุดตรงนี้น่ะคือต่อยอดให้กับเขาจนเหมือนสร้างระบบให้กับ สิ่งที่เขานึกว่ามันจะหมดโอกาสไปแล้วเนี่ยมาเป็นธุรกิจเล็กๆ ซึ่งวันหนึ่งเขาก็อาจจะเจริญเติบโตได้ สามารถ ไปติดต่องานกับเหล่าอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ ได้ ให้มีแนวคิดว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมถึงแม้ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ก็สามารถที่จะดูแลรักษา ทรัพยากรธรรมชาติได้ หรือให้อาหารยังคงสด แบบที่เราต้องการและที่ดีต่อสุขภาพเราได้อะไรแบบนี้แล้วก็ ใช่ก็ต้องมีการไปอยู่แล้วครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็วันนี้ก็มีเรื่องของวนิตาด้วยก็คือแม่บ้านนะครับ ผมทางสามชายแดนภาคใต้ที่ เจอเหตุการณ์ไม่สงบนะจนบางบ้านอาจจะต้องสูญเสียผู้นำของครอบครัวไปที่เป็นเพศชาย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อสามี บางครั้งบางบ้านนี่ไม่เหลือเลย ตรงนี้เราก็คือเหมือนก็ต้องไปให้กำลังใจเขาแล้วก็ไปดูว่าเขาทำอะไรได้ อย่างเช่นก็จะมีในเรื่องของ ศิลปะเรื่องการสาน นะฮะพวกสารต่างๆพวกเสื่อผ้าปู หรือแม้แต่พวกลวดลายพวก การวาดบาติกหรือว่าศิลปะทางใต้อะไรเงี้ยทำให้มันเป็น ธุรกิจขึ้นมาทำให้เขาเป็นงานเป็นอาชีพขึ้นมาแต่พูดแบบนี้เริ่มจากเป็นอาชีพก่อน ที่เขาจะสามารถต่อยอดไปเป็นธุรกิจได้ซึ่งให้เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เพราะหลายๆคนมัน อยู่กับความสูญเสียแล้วมันก็หมดหวังกับชีวิตนะหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
กี่ร้านยังไงครับดูมันหลายหลายอย่างมากเลยดู
ก็ถ้าร้านอาหารก็3สาขาไม่นับเนาะ เพราะปีหน้ามันประมาณ 4-5 สาขาแล้วก็ มีร้านเนื้อมีคริสเจนเดี๋ยวมีร้านชาเลชิโร่ก็คือร้านขนมเนี่ยเป็นขนมอิตาเลียนนะเป็น ขนมอิตาลีแล้วก็4แล้วก็โรงพยาบาลฟันเฟสเซ็นเตอร์อีกก็5
อันนี้เป็นเจ้าพ่อธุรกิจอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ก็พยายามทำไปเรื่อยก็โชคดีว่าได้หุ้นส่วนดีครับเดี๋ยวก็มีร้านเดี๋ยวกำลังจะมีร้านบะหมี่ ร้านบะหมี่กับพี่แมนสุภกิจกับพี่กัปตันนะทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการกับการเป็นเชฟกับการทำอาหารมาก
ฮะ
เรื่องการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คงมาทางเนี้ยเราก็ชอบกินอะเนาะแล้วเราเองก็แบบว่าอยากให้คนได้กินอะไรที่เป็นรสของเราที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยแบบเนี้ยแล้วเราคิดว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่งอะไรอย่างเช่นคริสเชนน่าจะชัดเจนสุดกับ วิธีการทำอาหารที่มันไม่มีความตายตัวแต่ว่าเราคงรสชาติ ให้ใกล้เคียง original มากที่สุดแต่เราเปลี่ยนลูกเล่นในเรื่องของรสสัมผัส แค่นั้นเอง ในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งเวลาดูแลไหวไหมคะหรือจะมีปัญหา
ก็ต้องบอกโชคดีว่ามีหุ้นส่วนที่ดี ถ้าเกิดเราทำเองคนเดียวคงจะเหนื่อยเพราะว่าเราทำงานแค่ทำงานวงการบันเทิง ก็กินเวลาไปเกือบหมดวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ครับมันก็ยังมีแบ่งได้ฮะวิ่งไปวิ่งมาหลายอย่างเพราะอย่าลืมว่าต้องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวด้วย มันก็ ไปของมันได้เนาะ
เปิดร้านวันเปิดร้านอะไรเงี้ยค่ะแฟนคลับฟินคลิปที่หอมแก้มวุ้นเส้นอะไรเงี้ย
คลิปที่ของ
มันก็เป็นเรื่องปกติก็มันก็สนิทกันมันก็คนเรามัน เนาะมันก็มีเขาเรียกอะไรมันมีความสัมพันธ์มาด้วยกันมันก็เป็นเรื่องปกติไหมคือผมเองเวลาเจอเพื่อนเจอ ผู้ชายเจออะไรผมก็หอมแก้มหมดนะถ้าเกิดแบบถ้าสนิทเลยอาจจะเป็นเพราะเราอยู่สังคมฝรั่งมามั้งฝรั่งคนนานาชาติมันก็เป็นเรื่องปกติแต่อย่างกับวุ้นแน่นอนก็ต้องมี ความรู้สึกที่ดีที่ขอบคุณเขาที่แบบเขามาให้มาอะไรมันมีอยู่แล้วมันไม่ได้มีความรู้สึกที่เป็น อคติหรืออะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่หลายๆคนแบบว่า คิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้มั้งแบบว่าคนเราเวลาเลิกกันคือมันไม่ใช่แค่เราไม่ได้แบบ ต้องออกมานั่งแบบบอกข่าวว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องของเราอะแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยสำหรับเราคือแต่พอเจอปุ๊บมันก็ทุกคนก็น่าจะเคลียร์แล้วแหละว่ามันไม่ได้มีอะไรใช่ใช่
เชียร์เยอะมาก
ฮะ
กองเชียร์เยอะ
ก็ขอบคุณจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เชียร์แต่ว่าผมว่าด้วยธรรมชาติของการที่อยู่ร่วมกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายของคนสองคนที่จะอยู่ร่วมกันบางทีและอย่างที่คุณบอกงานผม ภาระผมหน้าที่ผมที่ต้องทำมันก็ตอนนี้มันก็ยังต้องโฟกัสตรงนี้อยู่แล้วเขาเองก็งานเยอะมากอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่ง ครั้งหนึ่งเราเคยแต่งงานกันเพราะเราฝันว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าถ้ามันเป็นไปได้ในอนาคตถ้ามันจะเกิด มันก็คงเกิดใช่ไหมแต่ว่าณเวลานี้มันมาทางนี้ มันก็ต้องมาทางนี้ในแบบให้มันดีที่สุดที่ เรามีหน้าที่คือของเราเขามีหน้าที่ของเขาแล้วเราเองก็ ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีสุดโดยที่เราสองคนเข้าใจกันที่ไม่เคยมีความคิดอคติหรือที่จะต้องแบบว่า เหมือนที่สังคมเขาบอกว่าเวลาคนเราเลิกกันมันต้องแบบว่า ไม่ชอบกันมองหน้ากันไม่ติดซึ่งบางที เลิกกันไม่ได้มีเรื่องอะไรแล้วทำไมอยู่ดีมองหน้ากันไม่ติดทำไมจะต้องมองหน้ากันไม่ติดนึกออกว่ามันก็เลยแบบเป็นเรื่องปกติซึ่งบางทีเรายังดีที่เราเป็นคู่ที่ ยังคิดว่า ด้วยดีนะเว้ยเราไม่ได้มีอะไรเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้คือบางคนมันถูกสังคมแบบหล่อหลอมซะจนแบบเลิกไปปุ๊บทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรเลยแต่อยู่ดีมองหน้ากันไม่ได้แล้วเพราะเราเคยเป็นแฟนกันคือ มันตลกอ่ะในความรู้สึกของผมนะแต่ซึ่งผมต้องบอกผมโชคดีผมโชคดี
วุ้นเส้นบอกว่าอยากเจอนัดเจออยู่ถ้ามีเวลา
เจอสิเจอใช่ก็คือถึงบอกถ้ามีเวลาก็ต้องแบบเป็นเรื่องของธรรมชาติแหละถ้าว่างตรงกันเฮ้ยวันนี้ไปกินข้าวไหมหรือว่าอยู่ดี ไปเจอกันอย่างที่เคยไปเจอกันอะไรเงี้ยมันก็เจอกัน มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็มีเขามีโทรมาคุยกันเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจะมีงานของ Face Center สาขาใหม่วันที่29 มีนานี้มันยังไงเดี๋ยวก็ต้องเจอกันอยู่แล้วครับ
ไม่เจอกันเป็นระยะ
ก็มาเป็นระยะระยะเรื่อยๆครับ
สตาร์ท
ฮะ โอ้ยตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยครับผม <laughs> พูดจริงว่าฟังเสียงเลย <laughs> แหบใช่ครับทำงานเยอะมากแล้วก็ คือจะ restart แล้วไม่มีเวลา ก็คงไม่ดีมั้งนะก็ขอให้ ฮะ ก็ยังไม่ใช่หมอดูเนาะยังคิดดูไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าเอาตรงนี้ให้มันมั่นคงก่อน คือกว่าจะคิดถึงเรื่องพวกนั้นได้ผมว่าในเรื่องของการจะ restart ใหม่หรือจะสตาร์ทใหม่ในเรื่องของชีวิตความรักผมว่าขอเอาตรงนี้ให้มันแน่นก่อนอะเพราะตอนนี้อย่างที่บอกเวลามัน ไม่มีไหนจะต้องไปทำบุญไหนจะต้องไปไหว้พระไป ทำนี่ทุกอย่างสำหรับคุณแม่แบบ จากไม่เชื่ออะไรไม่รู้ตอนนี้ทำหมดมีอะไรบ้าง <laughs> มีอะไรให้ทำ <laughs> ไปหมดทำหมดทุกอย่างอะไรเงี้ย ฮะ
ความรู้สึก
มันก็ต้องมีมันมีความรู้สึกที่ดีมันมีอยู่แล้วมันไม่ได้มีความเกลียดชังแล้วกันแต่ว่ามันคงไม่ใช่เป็นเสน่หาที่แบบนึกออกป่ะเพราะไม่งั้นมันก็ต้อง ไม่งั้นโอ้โหตายแล้วเราไปนั่งหึงหวงเขาทั้งที่มันเป็นในชีวิตที่เขาเป็นสิทธิ์ของเขามันไม่ได้มันคงไม่ได้เหมือนตอนนั้นแล้วครับผมแต่ว่าไอ้ความรักเนี่ยความบริสุทธิ์ใจบอกว่ามันมีอยู่แล้วแล้วกับเพื่อนฝูงผมทุกคนผมก็มีอยู่แล้วมันก็เป็นในเชิงแบบนั้น ครับ
เหมือนเดิม
ครับผมดีแล้วก็ห่วงใยก็อยากให้เขามีความสุขอยู่แล้วครับในแบบที่เขาต้องการ
เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นภาพกันอีก
ก็เร็วๆนี้ก็คงต้องมีครับที่เปิด Face Center ยังไงต้องเจอกันอยู่แล้วครับ